Hi สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีนะคะนะคะ ตอนนี้กับแม่มดข้าวปุ้นคนสวยคนน่ารักนะคะ มากับคลิปสั้นๆ น่ารักน่ารักนั่นเองนะคะ ตอนนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่และเขาคิดเรื่องอะไรนั่นเองนะคะเพื่อนๆค่ะถ้าชอบการอ่านไพ่การดูดวงของแม่มดข้าวปุ้น สามารถทำบุญค่าครูกับแม่มดข้าวปุ้นได้ห้าบาทสิบบาทนะคะ หรือจะทำบริการกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันนะคะ แม่มดเปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ งดดูดวงทุกวันพระและก็ทุกวันที่มีรอบเดือนนั่นเองนะคะเพื่อนๆอาจจะดูช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าแม่มดมีช่วงเวลาในการที่จะต้องดูนะคะ แล้ว เวลาในการเปิดไพ่น้อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะถ้ารอได้รอนะคะ รอไม่ได้ก็ต้องรอนะคะเพื่อนๆถ้าตัดสินใจที่จะดูดวงกับแม่มดนะ <laughs> สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ มาสอบถามกันได้ว่าการดูดวงเป็นยังไงนะคะ ดูแบบไหนนะคะ โอเค มาดูกันซิว่าวันนี้ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไง สาธุสาธุสาธุด้วยบุญบารมีของข้าพเจ้าวิสาปุยวงศ์และบุญบารมีของเพื่อนๆและบุญบารมีของเขาคนนั้นนะคะครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าขาตอนนี้ใครกำลังคิดถึงเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปคลิปนี้อยู่คะ เขาเป็น The World เขาอาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อาจจะเป็นต่างชาติต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆเลยนะคะ หน้าตาดีค่ะ มีเซ็กเอฟเพียวนะคะ เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เขาอาจจะเรียนจบปริญญาหลายใบก็ได้ หรือหน้าที่การงานเขาดีก็ได้นะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูเป็นคนที่มีความ perfectionist อยู่ในตัวเองนะคะ ดูเป็นคนที่แบบ รู้ รู้อะไรเยอะ นะ อืม ดูเป็นคน แบบฉลาด คิดฉลาดพูดหรือฉลาดในการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ ดูเข้าใจโลก ดูเข้าใจชีวิต คนลักษณะประมาณนี้นะ อ่ะเขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงอีก เขาเป็นเจ็ดดาบนะคะ เขาเป็นเจ็ดดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่คุณเนี่ย นึกไม่ถึง เดาไม่ได้ คาดเดาอะไรในตัวเขาได้ยากนะคะ เพราะคนคนนี้เป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องราวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ อาจจะโพสโซเชียลน้อยด้วยซ้ำนะคะ ในช่วงนี้เป็นคนไม่ค่อยเปิดเผยนิสัยส่วนตัวหรือว่า เอ่อเรื่องราวส่วนตัวของตัวเองสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่มีลับลมคมในนะ เออดูเดาเดาทางยากเดาใจยากนะคะ แต่ก็น่าค้นหานะคะเพราะรู้สึกว่าคนประเภทนี้ดูน่าค้นหานะคะ มันมันมีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งนะคะ การที่แบบว่าเขาไม่ค่อยเปิดเผยอะไรให้คนอื่นรับรู้ได้มากสักเท่าไหร่ มันยิ่งทำให้เราอยากรู้อยากเห็นนะเนาะเพื่อนๆ อ่ะเขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงอีก เขาเป็นเก้าไม้ อาจจะเป็นเพราะการที่เขาไม่ค่อยเปิดเผยหรือว่าไม่ค่อยแสดงออกสักเท่าไหร่ อาจจะด้วยความที่เขาอาจจะเป็นคนขี้อายก็ได้ หรือเขาเป็นคนที่ทำงานมากมายหลายอย่างเลย ไม่ค่อยมีเวลาในการเอ่อ ยังไงเขาเรียกว่าโพสโซเชียลหรือว่าไม่คุณอาจจะพบเจอคนคนนี้ได้ได้จากสถานที่ทำงานนะคะ หรือสายงานเดียวกันก็ได้นะ ลักษณะคือเป็นคนที่ขี้อายพูดน้อยค่ะ อืม เป็นคนพูดน้อยแต่เป็นคนที่ เอ่อ ทำงานเก่งนะคะ หนักเอาเบาสู้นะ คนคนนี้ และเป็นคนที่ทำอะไรเนี่ยไม่ค่อยเอาหน้าสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ชอบ อารมณ์แบบว่าปิดทองหลังพระ เขาเป็นใครลักษณะเป็นยังไงอีก เขาเป็นคิงถือไม้เท้า เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ เซ็กซ์เพียวสูงเหมือนเหมือนใบแรก The World มันออก เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ค่ะ เป็นคนที่ทำงานเก่งหาตัวจับได้ยากนะคะ คนคนนี้นะ หน้าที่การงานดีนะคะ มีความมั่นคงในตัวเองมากๆเลย เป็น น่าจะ มีคนเข้ามาชื่นชมชื่นชอบเขาเยอะนะคะ โดยลักษณะพื้นเพเขาแล้วเนี่ย เขาน่าจะแบบว่า เวลาที่เขาทำงานหรือว่าเวลาที่เขาตั้งใจทำอะไรอ่ะ นั่นแหละคือออร่าหรือว่าเสน่ห์ในตัวของเขานะคะ คนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ อาจจะเป็น ผู้นำผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าในองค์กรใดองค์กรหนึ่งได้นะคะ คนคนนี้นะ อืม ดูมีความลึกลับ และก็ความลึกลับของเขานี่แหละ ดูมีเสน่ห์ อ่ะขอ พูดถึงอีกนิดนึง เขารู้สึกว่าคนคนนี้มีลักษณะผมหยักโศก ไม่ใช่คนผมตรงนะคะ บางคนอาจจะผมสั้นนะ ถ้าเป็นผู้ชายผมสั้นอยู่แล้วค่ะ อ่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิง ที่ไม่ได้ไว้ผมยาวมากนะคะ ดูเป็นคนผมสั้นใต้สำรับ เขาเป็นคนที่ทำอะไรกระฉับกระเฉงนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีอีโก้ระดับหนึ่งเหมือนกันนะ เป็นคนที่ไม่ค่อย เอ่อ แสดงออกสักเท่าไหร่นะคะ ไม่ค่อยเปิดเผยลักษณะ เอ่อ ด้านมืดหรือว่าด้านอ่อนโยนอะไรให้ใครได้รับรู้สักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ ทำอะไรด้วยตัวเองนะ อืม ทำอะไรด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยชอบพึ่งพาอาศัยใครสักเท่าไหร่นะคะ คนคนนี้มีความมุ่งมั่น มีความมานะ มีความขยัน มีความกระตือรือร้นในสิ่งที่เขาต้องการเรียนรู้นะคะ และอาจจะเป็นคนที่ชอบการเดินทาง ชอบการท่องเที่ยว แล้วก็ชอบการผจญภัย มีไลฟ์สไตล์ที่ดูบู๊บู๊ด้วยนะ รู้สึกว่าเป็นคนที่ hardcore หน่อย บทจะพูดเนี่ย อารมณ์เหมือนพูด พูดน้อยต่อยหนักค่ะ คนคนนี้นะคะ พูดน้อยต่อยหนัก พูดออกมาทีนี่อาจจะ สะดุ้งกันเลยทีเดียว ดูเป็นคนที่ ดูขี้อาย แต่เวลาจะพูดอาจจะเป็นคนที่พูดตรง แล้วก็พูดแรงนะคะ พูดกระแทกใจนิดนึงนะ คนลักษณะประมาณนี้นะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ และเขาคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับคุณล่ะ เขาคิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดล่ะ อ๋อเขาอยากเจอคุณค่ะ เขาอยากเจอคุณ เขาอยากเอ่อไปหาคุณ หรืออยากให้คุณมาหาเขา เขาอยากจะ take action คือ energy ของธาตุไฟเกิดขึ้นแล้วนะคะ ดูคนคนนี้เขาอยากจะ เข้าเข้ามา offer คุณ เข้ามา take action เข้ามาสานความสัมพันธ์กับคุณนะคะ ดูแบบนิ่งนอนใจไม่ได้แล้ว อืม ลักษณะเหมือนคนเป็นเพื่อนกันนะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะมีความเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนที่ทำงาน หรือว่ารู้จักกันในแวดวงสังคม เอ่อ เพื่อนฝูงนะคะ เขาเป็น เขารู้สึกยังไงคุณ แน่นอนค่ะ ความคิดถึงนี้ก็คือความรักนะคะ เขาคิดถึงคุณเพราะเขารู้สึกรักคุณ ชื่นชมในตัวคุณ ชื่นชอบคุณ คุณเป็นคนน่ารักค่ะในสายตาเขานะคะ เขารู้สึกอยากจีบคุณนะคะ อยากยื่นดอกกุหลาบให้คุณนะ อยากทนุถนอมคุณ อยากให้คุณเข้ามาเป็นคนรักของเขา แล้วเขาก็มีความรักดีๆให้กับคุณ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขด้วยนะคะ เขารู้สึกยังไงอีก เขาอะรู้สึกว่าตอนนี้เขาจะต้องวางแผนก่อนนะคะ เขาจะต้องมีการวางแผนก่อนการที่จะเข้าหาคุณเนี่ย ไม่ใช่อยู่ดีๆก็กระโตกกระตากเข้ามาเลยนะคะ เดี๋ยวคุณอาจจะปฏิเสธเขาได้นะคะ เขาก็ต้องมีการวางแผนซุ่มดูก่อนว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร คุณชอบคนแบบไหนนะคะ จะได้ทำตัวถูกนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะนิ่งๆเงียบๆ อาจจะไม่ได้ทำอะไรมากมายในความสัมพันธ์นะคะ เพราะเขากำลัง วางแผนที่จะเข้ามาจีบคุณ เข้ามา offer คุณนะคะ เขารู้สึกยังไงกับเพื่อนๆอีกในเวลานี้ตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้มันมีอุปสรรคแน่นอนล่ะ คุณอาจจะมีคนเข้ามาจีบเยอะ หรือว่าเขารู้สึกว่ามันมีระยะทางระยะห่าง หรือว่ามันมีอีโก้อยู่ในความสัมพันธ์ มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันพัฒนาได้ช้านะคะ เขารู้สึกว่าเขาจะต้องลงมือทำและเขาก็จะต้องทำให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในการที่จะเข้าใกล้คุณเข้ามาจีบคุณ แม้มันจะมีปัญหาและอุปสรรคไม่ว่า จะมีคนอื่นเข้ามา ชอบคุณ เขาก็รู้สึกว่าเขาก็จะต้อง พิชิตใจคุณมาให้ได้เช่นเดียวกันอะขอบทสรุปในความรู้สึกของเขาหน่อยแฮงแมนตอนนี้มันอยู่ในกระบวนการของความคิดความรู้สึกนะคะ เขาอาจจะยังไม่ได้ลงมือทำแต่เขากำลังเรียบเรียงอยู่ว่าเขาจะทำยังไงกับคุณ เขาจะ take action ในรูปแบบไหน เขาจะสารภาพรักคุณแบบไหน เขาจะเข้าเข้าหาคุณยังไงนะคะ ในช่วงจังหวะเวลานี้เขากำลังคิดอยู่นะคะ เป็นช่วงที่กำลังคิดถึงคุณค่ะ แล้วก็คิดมากคิดหมายด้วยคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรเลยนะคะ คนคนนี้นะเขาคิดถึงและเขาก็รักคุณและเขาก็หวังดีต่อเพื่อนๆที่น่ารักของแม่มดนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ